ตกแต่งงานเนี้ยบ ได้ชิ้นงานที่เรียบเนียน ต้องนี่เลยเร้าเตอร์ไฟฟ้า VERGIN เทคโนโลยีจากญี่ปุ่น ใช้งานได้หลายรูปแบบ เก็บขอบโค้ง ลบคม เสาะร่องไม้เพื่อตกแต่งชิ้นงาน แกะลาย ฉลุ เจาะ ให้ดูความลึกหนามีมิติมากขึ้น ความเร็วรอบ สองหมื่นสามพัน รอบต่อนาที กำลังไฟฟ้าที่ใช้ หนึ่งพันแปดร้อย วัตต์ สามารถปรับความลึกได้ ศูนย์ถึงหกสิบ มิลลิเมตร ตั้งค่าความลึกเพื่อความแม่นยำได้ถึง สาม ระดับ มีตัวล็อกป้องกันเครื่องเด้งกลับ มือจับสองข้าง ออกแบบให้เหมาะกับการทำงานของผู้ใช้ แถมฟรี ดอกเร้าเตอร์ สิบสอง ดอก พร้อมอุปกรณ์เร้าเตอร์ครบชุด สนใจสินค้า inbox